ที่รัก การจากกันด้วยเวลานานพอสมควร คงจะทำให้เธอว่าวุ่นใจไม่น้อย เห็นคุณพ่อคุณแม่รวมทั้งเธอเอง บ่นถึงฉันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน กลัวไปว่าฉันจะเป็นอะไรไป แต่คงไม่มีอะไรที่ฉันจะห่วงเท่ากับเธอ ซึ่งเธอก็รู้อยู่เต็มอกว่า ฉันรักเธอมากน้อยเพียงใด ขอโทษ ที่ทำให้เธอและทุกคนห่วงใยฉัน ขอโทษอีกครั้ง ที่ฉันเป็นผู้ผิดเอง ทำให้เธอเกิดกังวลดังกล่าวขึ้นมา แต่การไปทำงานให้กับชาติบ้านเมืองของเรา เธอก็คงจะรู้ว่า มีความสำคัญมากน้อยแค่ไหน ขอให้เธอภูมิใจเถอะว่า ฉันและเพื่อนร่วมตายของเราทุกคน ได้กระทำอย่างเต็มที่ ตามความสามารถที่เรามีอยู่ทุกประการ ขณะเดียวกัน ฉันก็มีความห่วงใยในตัวเธอเป็นที่ยิ่ง ห่วงทั้งๆที่รู้ว่า เธอยังอยู่ในอ้อมกอดของพ่อแม่ ญาติพี่น้องและก็เพื่อนๆฉันห่วงตามประสาของผู้ชายที่มีความรักมั่นคง ไม่เปลี่ยนแปลงไปจากเธอเลย ห่วงว่าจะเหงา ห่วงว่าจะกินไม่ได้เพราะคิดถึงฉัน ห่วงว่าฉันจะอยู่รอดปลอดภัยหรือไม่ ฉันเข้าใจถึงหัวใจของเธอได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้น ขออย่าได้เป็นห่วง พยายามห่วงตัวเองให้มาก ความห่วงนอกจากจะเป็นทุกข์แล้ว ยังจะทำให้หน้าตาของเธอซูบซีด หายสวยหายงามลงไปได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้น อย่าได้ห่วงฉันมากนะ ขอให้เธอทำใจให้สบาย คิดถึงตัวเองให้มาก ทำตัวให้เป็นประโยชน์แก่สังคมให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ หางานทำให้มากๆเธอจะได้ลืมฉันซะ แม้สักชั่วขณะก็ยังดี ที่พูดเนี่ยไม่ได้หมายความว่า ไม่ให้เธอคิดถึง แต่ความคิดถึงที่มากเกินไป อาจเป็นอันตรายแก่เธอเข้าสักวันหนึ่งก็ได้ ขอให้เชื่อเถอะว่า ฉันเข้าใจ ฉันรู้ได้อย่างลึกซึ้งว่า เธอไม่เคยลืมฉัน เช่นเดียวกัน ฉันก็ไม่เคยลืมเธอเหมือนกัน ฉันคงกลับมาหาเธอได้ในไม่ช้า ถ้า ขอฝากความรักมายังเธออีกครั้งหนึ่ง ด้วยความรัก จ่าสิบเอกสุรเทพ ชลายนนาวิน
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรสินะ เขียนจดหมายคืนนี้ ช่างยากเย็นแสนเข็ญเสียเหลือเกิน ไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนเลย ทุกๆครั้งที่เขียนจะราบรื่น เดี๋ยวเดียวก็จบ แต่คราวนี้กว่าจะเขียนออกมาได้แต่ละคำแต่ละประโยค ต้องใช้เวลา ทั้งๆที่เป็นประโยคง่ายๆ ไม่ได้พิสดารอะไรเลย หรืออาจจะเป็นเพราะว่า วันนี้คิดถึงภรรยามาก พยายามข่มใจสักเท่าไหร่ก็ไม่หาย มีความอาลัยอาวรณ์ มีความสังหรณ์ในหลายอย่าง จับต้นชนปลายแทบไม่ถูก มันเต็มไปด้วยความสับสน ความวุ่นวายใจ โอ้ นี่เป็นอะไรเนี่ย หายใจติดขัด หายใจไม่เต็มปอด ลมหายใจมันจะขาดร้อนๆอยู่แล้ว นี่มันอะไรกันเนี่ย ไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนเลยนี่ นี่เป็นอะไรไป หายใจไม่ออกอยู่แล้ว อยากพบลูก อยากพบเมียสุดที่รักเป็นที่สุด ถ้าเป็นไปได้ จะเดินทางเข้ากรุงเทพทันที เพื่อพบลูกพบเมีย แต่ในยามนี้ มันจะเป็นอย่างที่ตั้งใจไม่ได้ แม้แต่การพบเพียงหนึ่งวินาทีก็ตาม คงไม่มีวันได้พบกันอีกแล้ว เมีย ลูก ไม่นะ เราไม่ได้เป็นอะไร ไอ้ที่มันเป็นเนี่ย มันเกิดจากจิตสำนึก ผสมกับความสับสนหลอกหลอนต่างหาก แต่ มันก็เป็นความจริง ใช่ เป็นความจริง เราคงจะไม่ได้พบกันอีกแล้ว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ขออนุญาตครับผู้กอง
จากสุรเทพ
ถ้าการมาของผม ทำให้ผู้กองตกใจ ผมต้องขอโทษอย่างมากครับ
ไม่หรอก ดีสิ เราจะนั่งคุยกัน
ขอบคุณครับ
นั่ง มีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรหรอกครับ เพียงแต่ว่าทีแรกจะเข้านอนอยู่แล้วครับ แต่พอดีเห็นห้องผู้กองยังเปิดไฟอยู่ ผมก็เลยย่องมาดู ถ้าผู้กองหลับผมก็จะปิดไฟให้แต่
แต่อะไร
เห็นผู้กองทำท่าเหมือนกับนั่งหลับใน ผมก็เลยถือโอกาสปลุกนะครับ
ฉันกำลังจะเขียนจดหมายถึงลูกและเมีย
ครับ
ฉันพยายามเขียน
พยายามเขียน
ถูกแล้ว ฉันพยายามเขียน แต่พยายามเท่าไหร่ก็เขียนไม่ออก
ทำไมล่ะครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ว่าฉันเป็นอะไรไปนะถึงได้เขียนจดหมายไม่ได้
ผู้กองอาจเหน็ดเหนื่อยมากก็เป็นได้นะครับ
เหน็ดเหนื่อย
ครับ ร่างกายและจิตใจของผู้กองอาจต้องการพักผ่อน ถ้าอย่างนั้นก็นอนเถอะครับ ผมก็ลาด้วยเหมือนกัน
อย่าเพิ่งไปเลยจ้ะ อยู่เป็นเพื่อนฉันก่อน ฉันอยากคุยกับจ่า ถ้าจ่ายังไม่ง่วง
ยินดีทุกเมื่อครับผู้กอง
กาแฟหรือว่าจ่าน้ำหวาน
ไม่ต้องหรอกครับผมอิ่มมาแล้ว
ถ้าอย่างนั้นก็คุยกันดีกว่านะจ่านะ
ครับผู้กอง
เดี๋ยวขอกินน้ำสักแก้วก่อน รู้สึกคอแห้งมาก รู้สึกค่อยสบายขึ้นมากทีเดียว
ผู้กองเป็นอะไรเหรอครับที่ว่าไม่สบาย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไร รู้แต่ว่าวันนี้ฉันนอนไม่หลับ ยังไม่เคยเป็นมาก่อน เขียนจดหมายก็ไม่สำเร็จ รู้สึกยากเย็นเข็ญใจเสียเหลือเกิน
งั้นเอาไว้เขียนพรุ่งนี้เถอะครับ เราคงจะยังไม่เดินทางนะครับ
ไม่รู้สินะ อ่ะสูบบุหรี่สิจ้า ดึกๆอย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่เราต้องการมันไม่ใช่
ครับ ผู้กองหนักใจเหรอครับ
เมื่อไม่รู้ว่าเป็นอะไร ฉันถึงได้เป็นอย่างนี้ จึงอดหนักใจไม่ได้
อย่าว่าแต่ผู้กองเลยครับผมเองก็นอนไม่หลับ
จ่าเองก็นอนไม่หลับเลย
ครับ
เขียนจดหมายหรือเปล่า
เขียนครับ กว่าจะเขียนเสร็จก็กินเวลาหลายชั่วโมง ไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนเลย
นั่นน่ะสิ เราจะไม่ลองหาสาเหตุกันดูบ้างเลยไง
อย่าเลยครับ
ทำไมล่ะจ่า
เก็บเอาความคิดเอามันสมองของเรา ไว้คิดงานที่เราจะต้องทำในอีกไม่กี่วันไม่ดีกว่าครับ
จริงสินะ งานที่สำคัญกว่านี้ยังรอเราอยู่ เราเพียงแต่รอคำสั่งของกองทัพเท่านั้น ว่าเขาจะให้ลงมือได้เมื่อไหร่
งานนี้ผมตื่นเต้นมากทีเดียวผู้กอง ตื่นเต้นแล้วก็
อะไรเลยจ้ะ
เกิดความกลัวด้วยสิครับ
กลัวเหรอจ๊ะ
ครับผู้กอง ผมเกิดความกลัว
ฉันไม่นึกเลยว่าจะได้ยินคำอย่างนี้จากปากของจ่า
ผมก็ไม่เคยคิดมาก่อนเหมือนกันครับ ผมออกพื้นที่มานับครั้งไม่ถ้วน ไม่เคยมีอาการอย่างนี้มาก่อนเลยครับ ก็เพิ่งนี่แหละครับ
น่าคิด
ผมยังแปลกใจตัวเองอยู่เหมือนกัน เป็นอย่างนี้ได้ยังไง
หรือว่า
อะไรครับผู้กอง
เราทำงานหนักมากเกินไป จนไม่มีเวลาพักผ่อนก็เป็นได้ เราจึงได้เกิดความรู้สึกเช่นนี้ขึ้นมา คืนนี้ถ้าจะให้ฉันนอน รับรองฉันก็นอนไม่หลับเหมือนกัน
ผมก็เหมือนกัน
ผู้กองครับ มีอะไรเหรอ
วิทยุด่วนมากครับ
วิทยุด่วนเหรอ
ครับมีคำสั่งถึงผู้กองโดยเฉพาะรับสุดยอด ส่งมาเป็นโค้ดครับนี่ครับ
ขอบใจกลับไปได้
ครับผม
ผมต้องไปด้วยไหมครับเนี่ย
ไม่ต้อง คำสั่งให้เราทำการยุทธการมาถึงแล้ว
ผู้กอง
เราต้องเดินทางกันคืนนี้
คำสั่งให้ออกเดินทางคืนนี้เหรอครับผู้กอง
ถูกแล้วจ้ะ เราต้องออกเดินทางกันคืนนี้ตามคำสั่ง
เวลาเท่าไหร่ครับ
ตี 3เมื่อถึงเวลานั้นเราต้องพร้อม จะมีรถมารับพวกเราทุกคน จากกลับไปเตรียมตัวดีกว่า ตี 2ปลุกพวกเราให้แต่งตัว เก็บข้าวของทุกอย่างจะต้องเป็นไปอย่างรวดเร็ว
ครับผู้กอง
อ๋อเดี๋ยวก่อนจ้ะ
มีอะไรเหรอครับ
ไม่ต้องเป่าแตรไม่ต้องเป่านกหวีด ใช้ให้เวรปลุกเบาๆ
ขอทราบเหตุผลครับผู้กอง
เราต้องการเดินทางอย่างเงียบที่สุด และให้รู้น้อยคน แต่คนเหล่านั้นจะไม่มีโอกาสรู้ว่าเราจะไปทำอะไรที่ไหนยังไงเข้าใจไหม
ทราบครับ
ปฏิบัติ
ครับผม เมื่อได้เวลา ทุกคนถูกปลุกตามคำสั่ง และแต่งตัวชุดสนามในเวลาอันรวดเร็ว พร้อมที่จะออกเดินทางได้ทันที นอกจากชุดสนามที่สวมใส่แล้ว ผู้กองยังให้ทุกคนเตรียมเสื้อผ้ากางเกงอีกคนละชุดเป็นชุดพลเรือน ต้องหาให้ครบทุกคน เมื่อถึงคราวจำเป็นต้องใช้ และเมื่อเข้าสู่พื้นที่อาจจะใช้เป็นบางคนก็ได้ ทุกคนยืนเข้าแถวพร้อมด้วยอาวุธประจำตัวแต่ละคน เป้สนามวางอยู่ตรงหน้า ไม่มีเสียงพูดไม่มีการขยับตัว แต่เป็นการนิ่งอย่างมีวินัย เพื่อรอรับคำสั่งจากผู้กองเพียงอย่างเดียว ซึ่งร้อยโทอัครพลจิตรพรมา ผู้กองของเรากล่าวเป็นครั้งสุดท้าย
เราต้องออกเดินทางไปทำภารกิจอย่างหนึ่ง ที่ทางราชการถือว่า เป็นความลับสุดยอด จะแพร่งพรายให้ผู้ใดรู้ไม่ได้ ระหว่างเดินทาง ห้ามพูดคุยหรือตอบโต้กับคนแปลกหน้า หรือแม้กับทหารหน่วยต่างๆ ผู้นำหน่วยคือฉัน จะเป็นผู้พูดได้เพียงคนเดียว ให้ถือเป็นเรื่องสำคัญ และปฏิบัติอย่างเคร่งครัด เราไม่ต้องการให้ใครรู้ว่า เรากำลังจะทำอะไร เอาละ ออกเดินทางได้
ผู้กองครับ
อะไรจ้ะ
ไม่ทราบว่าผู้กองกำลังคิดอะไรอยู่ครับ
เปล่า ฉันกำลังมองดูความมืด เหมือนม่านแพรสีดำ ขุนเขาสลับซับซ้อนดูดำทะมึน
เวลาที่ผ่านมา ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ
นั่นแสดงว่าเราสามารถรักษาความลับของการปฏิบัติได้เป็นอย่างดี นี่ถ้าพูดกันถึงว่า ถ้าเรารักษาความลับสุดยอดได้สำเร็จ ก็เชื่อว่างานของเราประสบความสำเร็จเข้าไปแล้วไม่น้อยกว่า 70%
นั่นสิครับ ผมเห็นด้วยกับที่ผู้กองว่าที่ผ่านมานะเราราบรื่นปลอดภัยนะครับ
มันมีความหมายมากนะจ๊ะ
ความปลอดภัยเหรอครับ
ถูกแล้ว เพราะนอกจากเราจะปลอดภัยแล้ว เราจะสามารถปฏิบัติการเช่นนี้ได้ในครั้งต่อไป สำคัญที่สุด มันจะรวมไปถึงความปลอดภัย ของเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ทุกคนด้วย ทั้งนี้เป็นการป้องกันผลกระทบกระเทือนทางด้านการเมือง ระหว่างประเทศเพื่อนบ้าน ที่เราจะเข้าไปทำงาน ทั้งปัจจุบันและในอนาคต เราไม่ต้องการให้ใครก็ตามฝ่ายไหนก็ตาม ล่วงรู้ถึงการมาและจุดมุ่งหมายของเรา
นับว่าหน่วยของเรานี่เสี่ยงมากทีเดียวนะครับ
ก็ถูกของจ่านะ หน่วยของเราจะไม่ได้รับความปราณีความเห็นใจ หรือความเข้าใจใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าจากฝ่ายไหน ไม่ว่าจากเจ้าของประเทศที่เรากำลังจะเข้าไปทำงาน เพื่อเพื่อนร่วมโลกของเรา พูดก็พูดเถอะ กำลังเพียงเท่านี้ไม่คณามือหรอก ไม่ว่าฝ่ายไหนก็ตาม เพียงแต่ส่งกำลังมาดักซุ่มพร้อมด้วยอาวุธที่ทันสมัย ล้อมเรา ถล่มเราอย่างหนักหน่วงเท่านั้นเราก็ม้อยกระรอกไปนะ
ขบวนรถ GMC มี4คันนะครับ
ใช่ น้อยไปอ่ะ
ผมไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอกครับ เพียงแต่ผมคิดว่าออกจะวิ่งเร็วไปหน่อยเท่านั้น
ฉันสั่งให้วิ่งในความเร็วเท่าที่จะทำได้นะ แต่ก็สั่งไว้อย่างเด็ดขาดอีกว่า จะต้องมีความปลอดภัย 100% ที่หมายข้างหน้าของเรา ที่เราจะต้องพักก็คือค่ายประตูผา
ถึงลำปางแล้วครับ จะต้องเดินทางไปอีกประมาณ90 กิโลนะครับ
รู้แล้ว เมื่อถึงลำปางแล้ว จะบอกให้หน่วยปฏิบัติการของเราเปลี่ยนจากชุดทหารพรานมาเป็นชุดพลเรือน
ครับผม
อาวุธทุกชนิดปกปิดอย่างมิดชิด
ครับผม เมื่อขบวนมาถึง สร้างความประหลาดใจให้กับเจ้าหน้าที่ค่ายประตูผาอย่างมาก เพราะโดยปกติแล้ว การมาอย่างนี้ อย่างน้อยที่สุดจะต้องมีวิทยุมาบอกล่วงหน้า ให้เป็นที่เข้าใจกันซะก่อน เพื่อทางนี้จะได้เตรียมการรับรอง และรู้ถึงจุดหมายการมาอย่างชัดแจ้ง แต่นี่ ไม่มีอะไรเลย อยู่ๆก็โผล่เข้ามาถึงตัวทันที เคราะห์ดีอยู่นิดหนึ่ง หัวหน้าหน่วยจู่โจมปฏิบัติการพิเศษ กับผู้บังคับการค่ายฝึกประตูผาเป็นเพื่อนกัน มีความสัมพันธ์ในความเป็นเพื่อน จึงสามารถทำให้สิ่งที่เป็นอุปสรรคคลี่คลายลงไปได้ อีกประการหนึ่ง ระหว่างที่เดินทางมา กำลังหน่วยจู่โจมปฏิบัติการพิเศษ ได้เปลี่ยนเครื่องแต่งกายจากทหารพรานเป็นชุดพลเรือน ทั้งได้ปกปิดอาวุธด้วยการซ่อนเร้นอย่างมิดชิด รวมทั้งยุทโธปกรณ์สำหรับการปฏิบัติการ ไม่ให้ผู้ใดพบเห็นเป็นผลสำเร็จ และสามารถเข้าพักอาศัยที่ค่ายประตูผาแห่งนี้ได้ และก็ได้อำพรางต่อเจ้าหน้าที่ค่ายฝึกประตูผาทุกระดับชั้น เพื่อรักษาความลับให้ได้สำเร็จ
ขณะนี้ท่านกำลังฟัง ยุทธการฟ้าผ่าจากละครสยาม81ละครสยาม81